ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือเป็นภาพที่ เอาบัวแดงมาเพาะนะครับ ใน เวลา 45 วัน นะครับ เนี่ยเปิดดูครั้งแรกครับ เอาหัวบัวแดงนะครับ เก็บมาจาก บึงน้ำธรรมชาติ ก็มาแช่น้ำล้างสะอาด แล้วก็มา เพาะไว้ ทิ้งไว้นานเลยครับ 45 วัน ปิดฝาไม่ให้แสงเข้านะฮะ รู้สึกว่าจะ ก้านบัวนี้จะอวบอ้วนกว่า อายุ 15 วันที่เก็บขายเป็นปกติ ตัวนี้ทิ้งไว้นาน แต่ใบนี่ก็จะแก่แล้วนะครับ แต่ก็ยังกินได้นะครับ กินแล้วก็ยังอ่อนอยู่นะฮะ ถือว่าหมายถึงว่าอายุใบก็จะสีจะไม่ชมพูแล้วนะฮะ จะออกเขียวๆแล้ว นี่ครับ สังเกตเลยก้านจะอวบอ้วนกว่า บัวที่เราเพาะอายุน้อย บางคนก็เพาะอยู่ที่ อายุ 15 วัน ก็เก็บ ไปจำหน่าย ตรงนี้ทิ้งไว้นาน ทดลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไร ปรากฏว่าก็จะมีสีเขียวแซมขึ้นมาบ้าง บางทีอาจจะโดนแสงบ้างนะครับ นะฮะ นี่ครับ สำหรับท่านที่ สนใจอยากจะได้หัวบัวไปเพาะก็ลองหาดูตามแหล่ง น้ำธรรมชาตินะครับ ก็ไปหามาแล้วก็มาล้างให้สะอาดนะครับ ล้างให้สะอาดสะอาดแล้วก็ มาผึ่ง ลมไว้สัก 2-3 วัน แล้วเราก็ขัดล้างให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง นี่คือขั้นตอนเราเก็บนะครับ ฮะเก็บแล้วมาแยกใส่กระมัง ดูก้านดิครับ ก้านใบจะอวบอ้วนกว่าอายุ 15 วัน แต่ใบจะไม่สวยเท่ากับอายุ 15 วันนะครับ เพราะว่าช่วงอายุ 15 วันถึง 20 วันเนี่ย ใบจะออกสีชมพูน่ารับประทาน แต่ตัวนี้ถ้า เราไม่ซีเรียสเรื่องสีก็อร่อยเหมือนกันครับ รสชาติก็ไม่ต่างกัน จำนวนก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็ ก้านใบก็จะอวบ อ้วนกว่าอายุน้อยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ ทำเพาะทานเอง ผมว่าทิ้งไว้ให้อายุนานสักหน่อยหนึ่ง มันก็ไม่เสียหายนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปขายนี่ก็ คนเคยกินเนาะ ใบสวยๆสีชมพู ก็ อาจจะไม่ชอบก็แล้วแต่รสนิยมแต่ รสชาติไม่ต่างกันครับ ความอร่อยไม่ต่างกันนะฮะ นี่คือ บัวแดงที่ เพาะทิ้งไว้45วัน สีสันก็จะออกเขียวเหลือง ปนชมพูหน่อยแต่ก้านนี้ชมพูแน่นอนครับแต่ใบนี้ออกเขียวอ่อนผสมชมพูนะฮะ ผสม เหลืองๆหน่อย แต่รับประทานนี่ก็รสชาติไม่ต่างกันนะครับ สำหรับ ท่านใดอยากจะทดลอง ใช้สูตรนี้ เพื่อนำไปรับประทานเองก็ สามารถ ลองทำดูได้นะครับทิ้งไว้ ให้นานหน่อย ทิ้งไว้ประมาณสัก45วัน 45 วันก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับสำหรับการเพาะบัวแดง ให้รสชาติดี แล้วก็มี ปริมาณมากๆให้ก้านใบอวบอ้วนก็ทดลองใช้สูตรนี้ดูนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์ สำหรับท่านที่สนใจนะฮะ เอาเป็นว่าสีสันไทบ้านนำมาเสนอคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ